แต่ถามว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่พี่หนึ่งทำไหมพี่ไม่เห็นด้วย พี่ไม่เห็นด้วย หรือมองว่าทำอะไรลูกก็ได้ พ่อไม่ใช่เจ้าของชีวิต พ่อแม่ไม่ใช่เจ้าของชีวิตลูก เป็นผู้ให้กำเนิด เป็นคนเลี้ยงดู เป็นคนที่ต้องนำทางเขาให้ปลอดภัยและถูกต้อง แต่ไม่ใช่ทำอะไรกับร่างกายเขาก็ได้
ค่ะ
เอ่อ พี่จะไม่ขออนุญาตพูดในมุมของพี่หนึ่ง เพราะพี่ไม่ทราบว่าพี่หนึ่งคิดอะไร
ได้ได้ ได้ค่ะ
เออ เพราะพี่ไม่ทราบว่าพี่หนึ่งคิดอะไร แต่เพียงแต่ว่า เอ่อ ถามว่า ถามว่า แต่ถามว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่พี่หนึ่งทำไหม พี่ไม่เห็นด้วย คิดว่าสิ่งที่พี่หนึ่งทำไปเนี่ย เอ่อ รู้สึกว่ามัน มันก็เกินขอบเขตไปสักนิดนึง แม้ว่าเขาจะยืนยันว่ามันเป็นเรื่องของการแสดงความรักในครอบครัวของเขาก็ตาม แล้วก็ภรรยาเป็นคนถ่ายคลิปให้รู้เห็นตรงนี้ก็ตาม แต่เรากลับรู้สึกว่ามัน มันเกิน เกินขอบเขตของการแสดงความรักไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันไม่ค่อยจะเหมาะสม เพราะอะไร มันมีเหตุผล เพราะว่าพอน้องเขาโตขึ้นเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
อือฮึ
หนึ่ง น้องไม่รู้ว่าถ้าเกิดคนอื่นมาจับแบบที่พ่อเขาจับบ้าง คือมือล้วงไปตรงก้น หรืออะไรก็ตาม
ใช่
หรือ หรือหรือ
แม่ อันเนี้ยหนู หนูก็คิดอยู่ว่าแบบว่า
หรือดูดปากหรือ อ่า อ่า หรือ หรือจับถ่ายรูป แต่เอามือไปจับโดนอวัยวะเพศ หรืออะไรก็ตามเนี่ย น้องจะไม่รู้ว่าถ้าคนอื่นมาโดนแบบนี้บ้างเนี่ย มันคือสิ่งที่ทำไม่ได้ สอง ในอนาคตเมื่อเขารู้สิทธิ์ของตัวเอง รู้การปกป้องร่างกายตัวเอง เริ่มรู้ว่าโซเชียลคืออะไร รู้ว่ามาตรฐานสังคมคืออะไร
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เขาจะแย่ รู้สึกแย่กับตัวเอง คือเมื่อเขาเห็นภาพตอนโต เพราะสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่พี่หนึ่งโพสต์ในโซเชียล แล้วมันอยู่ในโซเชียล มันอยู่ใน Twitter แล้วมันจะอยู่อย่างนั้น นี่คือสิ่งที่พี่กำลังกังวล
ใช่
ว่าน้องเขา คือเราแคร์เด็กอะ ผู้ใหญ่เขาต้องรับ รับ รับปัญหาเมื่อคืนนี้เขาให้ได้
ค่ะแม่
แต่เด็กเขาจะรู้สึกยังไง impact ขนาดไหนในวันที่เขาโตขึ้น แล้วเขาเจอภาพนี้แล้วเขากลับรู้สึกว่า ฉันโดนแบบนี้เหรอ อ๋อ อันนี้คือไม่ใช่เหรอ อ้าว ทำไมพ่อฉันทำอย่างฉันอย่างนี้ อะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่คือสิ่งที่กังวลมากกว่าค่ะ ในมุมมองเนี้ยเวลาที่เราเห็นข่าวในวงการบันเทิงหรือข่าวสังคมต่างๆที่เกิดขึ้นก็ตาม สิ่งหนึ่งที่อยากจะวอนขอให้ทุกๆคนทำก็คือว่าคุยกับครอบครัว คุยกับคนข้างในครอบครัวว่า
ค่ะ
เอ้ย เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ ดังนั้นหนูต้องดูแลตัวเองยังไงนะ อ่า คือเอา เอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เอามาเป็นบทเรียน เอามาเป็นตัวอย่าง แล้วมาพูดคุยกันเพื่อสร้างความเข้มแข็งกันในครอบครัว
อือฮึ
นี่คือสิ่งที่อยากจะทำให้ เอ่อ อยากจะให้ทุกๆคนทำอย่างนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาหลายครอบครัวใน ใน ในไทยของเราเนี่ย ในประเทศไทยของเราเนี่ย เรา เรามักจะเลี่ยงการพูดคุยเรื่องเพศ
ค่ะแม่
เรามักจะหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องส่วนตัวแบบนี้ เป็นเรื่องแบบไม่เหมาะสมมั้ง มาคุยเรื่องแบบนี้
ค่ะ
แต่ถ้าไม่คุยพ่อแม่ไม่แนะนำ ใครจะเป็นคนแนะนำ ถูกไหมคะ ดังนั้น
ถูกค่ะแม่
ดังนั้น ดังนั้น แล้ว แล้วในโรงเรียนไม่มีการสอนเรื่องสิทธิร่างกายตัวเอง การรู้จักปกป้องตัวเองขนาดนั้น แล้วก็ไม่เคยสอนเด็กด้วยว่าถ้าโดนแบบนี้ต้องแจ้งใคร
จริง
หลังๆเด็กๆมีแต่ใช้โซเชียลของตัวเองถูกไหมลูก ดังนั้น
ถูกค่ะแม่
เอ่อ แล้วต้องรอให้เป็นข่าวมันถึงจะถูกดำเนินคดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่คือหลายคนก็ต้องก็คิดแบบนั้น อ่า ดังนั้นก็ ก็ในฐานะที่ ที่ ที่ทำงานตรงนี้มานานเนี่ย เลยอยากจะบอกว่าทุกๆครั้งที่เราเห็นข่าวในวงการบันเทิงหรือข่าวสังคมคลิปต่างๆ ความรุนแรงที่เกิดขึ้น อยากให้คุยกันไม่ใช่เอาแค่ดู ดูเอามันหรือเม้นด่าเพื่อความมันแต่ดูแล้วเอามาคุยกันในครอบครัวเป็นบทเรียนว่าเฮ้ยหนู
ค่ะ
เออ ถ้าเป็นอย่างนี้เจอแบบนี้ อันนี้ขอบเขตแค่นี้นะ ถ้าญาติในครอบครัวหรือลูกพี่ลูกน้องหรือใครก็ตามมาแตะหนูแบบนี้หนูไม่ควรนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูต้องหาทางออกยังไง อะไรยังไงบอกแม่นะลูก อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น คือมันเป็นสิ่งที่คนในครอบครัวต้องคุยกันค่ะ